หากคุณกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่น ดีไซน์ทันสมัยโดดเด่น พร้อมฟังก์ชันการทำงานที่สมบูรณ์แบบเหมาะสำหรับห้องน้ำของคุณ ComfortFlow 700 สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่สวยงาม พร้อมฟังก์ชันการทำงาน และมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสหพัฒน์ทีวีรีวิว ผมชัชวาลพนักงานนำสินค้าจาก Electrolux ครับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux ในรุ่น ComfortFlow 700 ตัวนี้กำลังไฟอยู่ที่ 6,000 วัตต์นะครับ เป็นระบบติดตั้งจุดเดียวแบบ Rain Shower มีระบบนิรภัย 16 ขั้นตอนนะครับ มีระบบ SafeReady ตรวจสอบความปลอดภัยทุกครั้งใช้งาน มีระบบ Earth Indicator ตรวจสอบสถานะการทำงานของสายดินนะครับ มีระบบการตัดไฟอัตโนมัติแบบ ELCB กรณีกระแสไฟรั่ว ตัดไฟอัตโนมัติ 2 ชั้นกรณีอุณหภูมิน้ำสูงเกิน 55 และ 90 องศานะครับ มีระบบ Auto Flow Sensor ระบบจะเปิดเมื่อกระแสน้ำไหลผ่าน เป็นระบบป้องกันฝุ่นละออง และน้ำเข้าเครื่องได้มาตรฐาน IP 25 Shower เป็นสแตนเลสนะครับ ปรับองศาได้หัวฝักบัว ยับยั้งแบคทีเรีย และสามารถปรับกระแสน้ำได้ 5 ระดับ แท้งทองแดง ทนความร้อนสูงนะครับ มีระบบชุดกรองสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าเครื่อง มีการทำงานของไฟ LED แสดงสถานะอุณหภูมิของน้ำใช้ในขณะนั้น ในส่วนการรับประกันนะครับเรารับประกันการรั่วซึมของแท้งน้ำ 10 ปี และตัวทำความร้อน 5 ปี เป็นไงบ้างครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น Electrolux ที่เราได้แนะนำไป หากลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาดูสินค้าจริงๆ สามารถมาชมได้ที่สหพัฒน์ทีวีของเราได้เลยนะครับสหพัฒน์ทีวีของเรามีทั้งหมด 5 สาขา หรือลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage สหพัฒน์ทีวีหรือ Line Official ของเราได้เลยนะครับ ส่วน EP หน้าจะมีสินค้าอะไรดีๆมาแนะนำฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ